สวัสดีค่ะ พ่อมารับนานยัง
นานมาก
พ่อมารอนานแล้วเหรอ
อืมตั้งแต่สี่โมงไง
ทำไมลูกไม่เห็น
ตอนนี้กี่โมงแล้วนี่
สี่โมงยี่แปด
นัดพ่อ
ลูก
นัดพ่อกี่โมง
สี่โมง
เออ
ก็ลูกบอกแล้วว่าวันนี้ลูกเป็นเวรแล้วครูก็ให้ท่องบทอาขยานแล้วก็ อะไรนะอ่ะ
และแล้วแม่น้ำทั้งห้าก็มา
แม่น้ำทั้งห้าคืออะไร
ชักแม่น้ำทั้งห้ามาแก้ตัวไง
ก็บอกว่าลูกมาสายลูกก็เตือนพ่อไปตั้งแต่เช้าแล้ว
เงินเลย มันไปหาผู้บ่าวติ
หาบ้าอย่างลูกถาพ่อโดดนี่เกินได้เนี่ย
หาผู้ใดโดนพอมาแต่สี่โมง
ลูกจำรถพ่อไม่ได้ลูกนึกว่ากี่กระบะดำลูกกระซองมือซองมืออยู่หันมาเอ้าเป็นพ่อเพราะว่าลูกก็สดคิดเออพ่อมันก็ไปเปลี่ยนรถลูกก็เฮ้ยเอาเดี๋ยวเขากลับก่อนนะพ่อเข้ามาแล้วแล้วได้บอกไหนไหนรถพ่อเองอยู่ไหนนี่แบบนั้นนะคันขาวๆน่ะแต่ก่อนพ่อเองขัดคำดำไม่ใช่เหรอ
เออแล้วยังไงต่อ
ก็มีแค่นี้พ่อน่ะเปลี่ยนรถน่ะลืมเลย
อ๋อ
ใช่ไหมครูได้พาท่อง
ไปเปลี่ยนด้วยกันไหมล่ะ
ก็เปลี่ยนด้วยกันครูพาท่องตอนถึงบ่ายอันสี่โมงใช่ไหมพวกลูกก็เดินไปเดินมาไปส่งยายีลูกมานั่งกับออดี้นั่งเล่นด้วยกันแล้วก็อยู่ดีก็เออเมื่อไหร่พ่อจะมาวะก็หันซ้ายหันขวาลูกรอดูตรงนั้นแล้วเห็นตาใบปิดไงลูกก็เลยหันมาด้านนี้ก็เจอรถพ่อพอ้ดี
เออ โอ ตั้งแต่ไปไปผิดหัวพุ่นน่ะ บักโดน
อ๋อ